ดวงรายวันของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ประจำวันที่ 26 กันยายน 2566 นะคะสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ คนที่เกิดวันเสาร์วันนี้นะคะ หลายๆคนนะคิดเรื่องการเดินทาง จะได้เดินทางไปทำงานต่างประเทศหรือเดินทางไปต่างประเทศนะคะ ช่วงนี้ระวังปัญหาเรื่องอุบัติเหตุและก็สุขภาพนะคะ ระวังมีปัญหาขัดแย้งหรือทะเลาะกับคนในบ้านคนในครอบครัวนะคะ ช่วงนี้หลายๆคนกำลังคิดอยากจะซ่อมแซมบ้านต่อเติมบ้านนะคะ หรือทำบ้านใหม่นะคะ ในช่วงนี้นะคะ การงานนะระวังมีปัญหานิดนึงระวังมีเรื่องขัดแย้งหรือทะเลาะกับคนในที่ทำงานนะคะ ช่วงนี้คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางแล้วดีได้โชคได้ลาภนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือทะเบียนรถเลขที่บ้านให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีม่วง สีม่วง สีเหลือง สีแดงให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ 219 นะคะ 219 แล้วก็ 10 ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ